นก้อนใหญ่อย่างเดียวนี่สองคน ผู้เจ้าเห็ด ชีวิตคนทั้งชีวิตเลย มันอยู่กับการเลี้ยงดูของเราว่าจะดูให้เขาไปเป็นแบบไหน เขาจะมีความกตัญญูหรือไม่กตัญญูมันอยู่กับคนเลี้ยงด้วย ว่าเราจะเลี้ยงให้เขาเป็นคนแบบไหน เราก็ไม่ใช่ว่าเราเป็นคนดี 100% แต่ว่าเราก็รู้จัก ธรรมะอยู่ เราก็รู้จักเมตตาอยู่นะคะ เราไม่ดีเลิศประเสริฐศรีนะคะ ดีดีมาดีกลับร้ายมาร้ายกลับทุกคนอย่างนั้นจริงๆ คำว่าคนเป็นนักสันอีหลีเบิดพี่น้อง ถ้าเป็นคนดีแท้ๆแท้ๆอย่างนี้อ้ายทำอะไรอะลูก คนดีแท้ๆก็ยังโดนทำร้ายรังแกอยู่เนาะ มันก็ต้องรู้จักร้ายมั่งไม่ใช่ว่าจะดีอย่างเดียวเดินสายกลางเห็นว่า ธรรมดาล่ะเฮาอยู่ร่วมกันโลกมนุษย์ ที่ยังสิเกิดมันก็เกิด มื้อนี้เฮาก็เจอสิ่งดีๆมื้ออื่นเราอาจจะเจอสิ่งร้ายจังซี่ก็ได้มันก็บอกบ่ถือ ชีวิตชะตาของคนเกิดมา เราอีหยังแน่นอนกับมันแท้ อยากยังซื้อกินนั่นพี่น้อง <laughs> น้อยก็ตายนี่จากกัน เน็ตอีหลีเด้เนาะแปลกอีหลี คนเรา ก็ท่านคนสิว่าเห็นกันอยู่หลัดๆไม่น่าจากกันไปเลยคนสิว่าติ พูดได้ดีอยู่ทางครัวผมซักผ้า
มัม
จ้ะเอาอีกใช่ไหม
ค่ะ
เอาอีกค่ะเอ้ยเอาอีกค่ะ เอาลูกนี้ลูก ลูกนั้นเหรอคะ เอาอีกค่ะค่ะ นี่แหละค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกกำลังใจ อ้าวมาแล้วรีโมทมาหน่อยหนู เพชรเอารีโมทมาค่ะ รีโมทเราอยู่ไหนนะ น้องพลอยเห็นไหมเห็นรีโมทไหมไปเอามา มากดตรงนี้เร็วๆเอานั่นไงอยู่ข้างบนน่ะลูกถึงไหมเอาถึงไหมคะจ้าเอามาเอาถึงไหมเอาขึ้นไปอ่ะขึ้นไปค่ะ เก่งที่ยังโอ้ยแบตย้ายสิเบิด เห็นไหมลูก จ้าถึงไหมเอาถึงไหมหนึ่งสองสามโอ้ยเก่งมาก เฮ้ย เก่งจังเลยมาหอมทีนึงเอามาหอมทีนึงเอาหอมหน่อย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  พี่น้องจ๋าแบตแม่แตนเมิดแล้ว เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะยายแตนไปชาร์จแบตก่อนนะ สวัสดีค่ะ มืดคลื่อเลย มืดอื้อตื้อเลยไม่เห็นอะไรเลย เดี๋ยวเจอกันจ้า